สีน่ากินมาก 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 ซูชิ นี่ก็ซูชิ อันนี้เป็น gummy กาแล็กซี่ มาร์ชเมลโล่ เฮ้ย มีภาษาไทยด้วยอะบะหมี่เกาหลี ช็อกโกแลตช้อน ไข่เจวเวลรี่ ช็อกโกบอล ช็อกโกแลตอควาเรียมดูเฟส gummy เยลลี่กาแล็กซี่ bunny egg น่าจะเป็นไข่ช็อกโกแลตนะ เยลลี่ปลาหมึก Korean บี บี คิว จังมากินขนมกันต่อ ตอนนี้พี่อยู่ในร้านแม่ แต่ว่าไม่ได้มากินขนมในร้านแม่นะ พี่มีขนมที่ซื้อมาจากในเซเว่น นี่เต็มเลย นี่หยิบให้ดูคร่าวๆก่อนนะเป็นขนมที่พี่ทีเท่เนี่ยซื้อมาจากในเซเว่นแต่ว่าพี่จะกินอันนี้ก่อน นี่เลย เป็นขนมจากประเทศจีน มีใครดูคลิปที่แล้วบ้าง พี่ได้ทำ vlog เอาไว้ตอนท้ายนะ อันนี้เป็นขนมที่พี่ซื้อมาจากประเทศจีน นี่เฮาเห็นน้องแลบลิ้นแบบนี้ พี่ห่อลิ้นได้ด้วยนะ มีใครห่อลิ้นเป็นบ้างให้ดูคร่าวๆก่อน มีใครรู้จักบ้าง ขนมจากประเทศจีนจะเป็นอย่างไร ส่วนเรื่องของราคานั้นจำไม่ได้นะ แกะไม่ออก ฉีกเลยนะ ฉีกเลยนะ ฉีกก็ไม่ออก เราจะต้องใช้กรรไกรนะ สดำสดำสดำกลิ่นหอมมาก ข้างในกลิ่นหอมมาก และข้างในคือ ใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ให้พี่จีด้วยนะ แล้วไปดูกันเลย หล่นเป็นเยลลี่ ทุกคน เป็นเยลลี่ ก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้นะ แบบนี้ ส่วนเยลลี่ได้มาทั้งหมดหกห่อนะ เป็นเยลลี่กลิ่นพีชนะ ดูเลย เอาแล้วนะ อืมอู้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 น้ำหยด หอมกลิ่นพีชมาก และพี่ก็ได้มาอีกหนึ่งอันนะ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นของเล่นหรือเปล่า ดูเลยนะ เฮ้ย นี่ เป็นตุ๊กตา อุ้ยหน้าตามันตลกมาก พี่ว่าหน้าตาก็เหมือนที่ซองเลยนะ และใครที่อยากดูคลิป vlog ประเทศจีนนะ รอดูท้ายคลิปได้เลย พี่ไปกิน เค เอฟ ซี ที่ประเทศจีนด้วย แต่ว่าตอนนี้กินขนมกันต่อก่อน และอันต่อไปเป็น rainbow gummy นะเพื่อนๆ ซื้อมาจากในเซเว่นประเทศไทยนะอันนี้ ดูเลย สีสวยมาก สีน่ากินมาก สีน่ากินมาก สีน่ากินมากอ๋อ โอ้เกือบหล่น เกือบหล่นพื้น เมื่อกี้ หล่นไปที่ขา <laughs> ถ้าหล่นพื้นคืออดกินเลยนะ มีก้อนเมฆนะสองก้อน แล้วก็นี่เป็นรุ้งนะฮะ มีกี่สีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรุ้งอันนี้มีหกสีนะเพื่อนๆเราลองยืดดูก่อนไหมนี่ มันคือหนวดหรือเปล่านี่ มันเหมือนหนวดเลย <laughs> ยังยืด อืม กลิ่นหอมผลไม้มาก หนึบหนับมากเป็นกลิ่นผลไม้รวมอย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะและอีกหนึ่งอย่างนี่เลยซูชิกัมมี่นะ เขามีถึงสามแบบเลยซูชิกัมมี่พี่นึกว่าจะมาจากประเทศญี่ปุ่นแต่ว่าเขาผลิตจากประเทศจีนนะเพื่อนๆตรงนี้ผลิตโดยบริษัทนะครับ King Joy เซี่ยเหมินสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับเพื่อนๆอันนี้ผลิตจากจีนเดี๋ยวเรากินอันนี้เสร็จแล้วพี่จะพาไปเที่ยวประเทศจีนไปกิน เค เอฟ ซี ของประเทศจีนกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเรามากินอันนี้ก่อน รอบๆหนึ่งห่อเขาจะมีอีกสามอย่างนะเพื่อนๆมีใครชอบกินซูชิบ้างส่วนพี่ไม่รู้จักชื่อซูชินะแต่คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นปลานะนี่ปลา โอ้นุ่มหนึบมาก อันนี้น่าจะห่อสาหร่ายมานะนี่มีผักด้วยเห็นไหมเขียวๆอะกินเลยนะ อืม นุ่มมากและอันนี้อืมคืออะไรเนี่ยอันนี้ไข่ปลาหรือเปล่าใครรู้จักชื่ออย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ทีเท่ด้วยนะ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปกิน เค เอฟ ซี ของประเทศจีนกันเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะเพราะว่ามันมีเมนูที่ไม่เหมือนประเทศไทยไปดูกันเลย
นี่เรากำลังอยู่ เค เอฟ ซี ของประเทศจีนนะเพื่อนๆเออเมนูก็
คืออะไรอ่ะ
ตาลเปล่า
อันนี้อร่อย
เรากินไก่กับน้ำตาลจริงเหรอ
เกี๊ยวไม่ใช่เหรอ
เกี๊ยวเกี๊ยว
มาลองกัน
คืออะไรอ่ะแตงกวาดอง
มานะ มาดู เค เอฟ ซี จีน อี เอ็น ได้นะภาษาอังกฤษ
อินดี้ไงเอ้ยเชี่ย ก็สั่งอะไรไปวะ
ไม่รู้อ่ะ
สั่งได้แล้วด้วย
อันนี้ย้อนกลับปะ อันนี้ออกปะ
เฮ้ย เฮ้ยเท่ว่ะ
<laughs> อี เอ็น ก่อน จะดำเราจะกินชุดไหนดีนะ
อันนี้คืออะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋ออันนี้คืออะไรอ่ะสเต็กเหรอ
<laughs> อ่านไม่ออก
เอ้าทำไมถึงแค่สิบเอ็ดหยวนเองอ่ะ
ไม่รู้อ่ะนี่เรากำลังอยู่ เค เอฟ ซี ของประเทศจีนนะเพื่อนๆเออเมนูก็คล้ายๆที่ไทยไหมไม่อันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อน
เอาตัวรอดแล้วนะ
เอาเลย
และมือแรกที่ประเทศจีน เค เอฟ ซี
มื้อแรกของผมนะครับสี่สิบหกจุดห้าสิบ
หิวแล้ว
นะหยวนนะเพื่อนๆแล้วก็นี่เป็นอเมริกาโน่ กินกาแฟด้วย เคคอฟฟี่ไก่สองชิ้นนะจ๊ะไก่สองชิ้นนะจ๊ะไก่สองชิ้นนะจ๊ะ
ส่วนพี่หนิงกินอะไรอ่ะพี่หนิงนี่อันนี้ของพี่หนิงนะเขาเรียกอะไร
เอาซะหน่อย
เอ่อปอเปี๊ยะ
ปอบเปี๊ยะเหรอ
บ้าเกี๊ยวไม่ใช่เหรอ
เกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวที่ปรุงน้ำจิ้มมาแบบไม่รู้
เกี๊ยวนะอันนี้เป็นเกี๊ยวแล้วพี่ท็อป
อันนี้เขาเรียกอะไรครับของพี่ท็อป
เรียกเค เอฟ ซี ครับ
พับ เค เอฟ ซี
งานนี้ เค เอฟซีสองคน
มันมันมันแห้งหน่อยนะ แต่ว่ารสชาติมันก็กินได้ จัดว่าแปลกแปลกประหลาดมากที่กินได้
อะไรนะ แปลกประหลาดมาก อันนี้ราคาเท่าไหร่พี่หนิงอ่ะ
เอ่อเท่าไหร่วะสิบเจ็ดหยวน
สิบเจ็ด สิบเจ็ดหยวนเองเหรอ ถูกมาก
ใช่
แปดสิบกว่าบาท
แปดสิบกว่าบาท
น้ำจิ้มพริกเผาเหรอ
มาแล้วฮะเดี๋ยว
อืม น้ำจิ้มที่หนิงเขาตุ๋งเอง
งับ เป็นไงบ้าง
เขาบอกหนิงว่าให้ใส่อันนั้นให้ใส่อันนี้ แล้วก็อันนี้เผ็ดเผ็ดประมาณนั้น
ทำไมทำหน้าแบบนั้น
เลย
<laughs> ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ
เอาไว้ให้คนละสามชิ้นนะ
ตอนนี้คือน้ำจิ้มเหรอ
เอาไว้ทำนะ อืม
น้ำจิ้มฝีฝีมือหนิง
ไส้เป็นอะไรนะ
เอาครับจริงเหรอเนี่ย
มาลองกัน
น่าจะหมูนะ
เนี่ย
มันคืออะไรอ่ะแตงกวาดองเหรอ
กินได้ เรามากินกาแฟกันต่อ K Coffee
นี่มีซอส
อืมเฮ้ยกาแฟอร่อย เฮ้ยกาแฟดีและเขาให้อันนี้มาด้วยนะครับ
สีที่ต่างประเทศ
ซึ่งคืออะไรอ่ะ
อันนี้ น้ำตาลเปล่า
อันนี้อร่อย
เรากินไก่กับน้ำตาลจริงเหรอ
นี่ไง
อ๋อ ของกาแฟ <laughs> น้ำตาลของกาแฟ เค เค เอฟ ซี นี่เขามีถุงมือมาให้ <laughs> แล้วเขาไม่มีซอสให้เราเหรอ หรือว่าเราต้องไปกดที่ไหนวะ
ไม่เห็นนะ
<laughs> ไม่เห็นซอสนะ อืม
มีไก่เป็นจะกินไก่เป็นตัว
จะกินไก่เป็นตัว
ใช่ มีไก่ย่าง
มีไก่ย่าง น่ากินมาก
ข้างหลังมีเซเว่นด้วยนะ
อืม
ข้างหลังมีเซเว่นด้วยอ่ะ อันนี้อีกหนึ่งถุงใหญ่มาก
อันนี้หม่าล่าด้วย
โอ้ยเหรอ หม่าล่าด้วยนะเพื่อนๆ spicy อร่อยไหม อันนี้อร่อยไหม
อร่อยอร่อย อร่อย คราวที่แล้วก็ได้ เค เอฟ ซี เอาช่วยชีวิตไว้
มีแตงกวาด้วยเหรอ
แตงกวา มาเขา happy เธอไม่ enjoy เกี๊ยวซ่าเธอเลยอ่ะ ตอนเย็นกินอะไร
ไม่รู้อะขนมมีเยอะแยะ
เค เอฟซี
<laughs> ฝากฟูดแพง
แต่เพราะว่ากาแฟเพิ่ม เพิ่มกาแฟมามันเลยแพง
อืม
นี่คือหนังไก่กรอบ
และนี่ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นะครับ ยังบอกเลยว่าเรายังเหลือขนมอีกหลายอย่างมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นขนมในเซเว่นขนมจากร้านแม่ หรือว่าขนมจากต่างประเทศ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ